ไก่นุ่มๆเด้งๆนะครับ เมนูวันนี้ข้าวมันไก่สูตรทำเองมามาเริ่มกันเลยทุกคน น้ำเปล่านะครับหนึ่งลิตร ตามด้วยรากผักชีนะ ขิงแก่นะ พริกไทยนะครับซีอิ๊วขาวนะครับสามช้อนน้ำตาลกรวดนะครับหนึ่งช้อนเกลือหนึ่งช้อน ฟัดเข้าไป ขั้นตอนนี้ใช้เวลาเคี่ยวสิบห้านาทีในระหว่างนี้เราก็ล้างไก่ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับผมก็จะตักน้ำซุปออก ไว้สำหรับหุงข้าวนะ ใช้เป็นน่องสะโพกนะครับ ซีอิ๊วหวานนะครับหนึ่งช้อนซีอิ๊วขาวด้วยนะครับ หนึ่งช้อนแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนื้อไก่จะสุกนะครับอีกสามสิบนาทีนะ ในระหว่างเคี่ยวนะครับ ทำการตัก ฟองออกนะครับเนี่ยครับ วัตถุดิบสำหรับทำนะครับข้าวผัด ผมก็จะใช้กระเทียมหกหัวนะครับขิงแก่หั่นแว่นนะครับ หกแว่นหนังไก่ที่ผมลอกออกจากขาไก่ใช้น้ำมันนะครับหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนทำการผัดข้าวก่อนก่อนที่จะเอาไปหุงนะครับไก่นะครับ ก็กระเทียมนะครับข่านะครับหั่นแว่นไปเรื่อยจนกว่าให้มันจะหอมใส่เกลือไปนิดนึงแล้วก็เอาข้าวนะครับเข้าไปผัดเลยนะครับ ข้าวที่เราผัดเอาใส่ในหม้อเลยเอาน้ำซุปนะครับที่เราแยกออกจากตอนต้มนะครับต้มไก่นะครับเอามาใส่ในหม้อนี้นะครับ น้ำนะครับแล้วเราจะเอาไปหุงนะครับ ในระหว่างหุงข้าวแล้วก็ทำการต้มน้ำซุปอยู่นะครับผมก็จะมาเตรียมวัตถุดิบ ทำการปรุงนะครับเต้าเจี้ยวนะครับหกช้อนนะครับ เปล่านะครับต้มสุกแล้วนะครับซีอิ๊วหวานนะครับหนึ่งช้อนตาลทรายแดงนะครับหนึ่งช้อนขี้หนูสวนนะครับสองช้อนขิงสับนะครับสามช้อนน้ำมะนาวนะครับหนึ่งช้อน รสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆนะโอเคหลังครบระยะเวลาแล้วนะครับ ทำการตักไก่ออกนะครับมาน็อก นุ่มแล้วก็เด้งนะครับทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับจากไก่ครบสิบนาทีเราตักออกนะครับมาพัก นี่นะครับ วางลง ข้าวนะครับหลังจากตอนที่เราหุงเสร็จนะครับ ประมาณ ใส่ถ้วยนะครับ ข้าวนี้เราไปผัดก่อนเอามาหอมมากเลยนะครับนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วข้าวมันไก่ฉบับทำเอง สูตรนี้ทำกินได้ทำขายรวย มาลองชิมเลยน้ำซุปนะครับ อืมไก่นุ่มๆเด้งๆนะครับ หลังจากที่เราต้มเสร็จเราเอาไปน็อกกับน้ำเย็น นี่ ราดลงไปในข้าวเลยนะครับข้าวหอมๆลองชิม อืม รสชาติ อร่อยนะครับ อร่อยกว่าที่ร้านเราเคยกินนะครับลองเอาไปทำดู อืม น้ำซุป อืมสุดยอด อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยครับสวัสดีครับ